อย่าเปิดเสียงดังนะ โอ้ยเนาะ ขากล้องก็ได้ เอา แกงเห็ดพี่น้อง แกงเห็ด แกงเห็ด ไปเก็บมาแล้วก็แกงตั๊วเนาะ บาดที่นี่ อ้าว ใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้ว น้ำปลา น้ำปลา เกลือ ก็ใส่พริกกับตะไคร้ ใส่พริกกับตะไคร้ลงไป เอาทัพพีข่อยมา ทัพพีสีส้มๆ มาเร็วๆ เอาเกลือมานำเลยนะ หยิบมา เอ้ย ของพ่อใหญ่ไปเล่นนิดหน่อยหมด เอาเกลือมา โอ้ย หกเป็นหกกว่าที่บ่มีหม่องเว้า บ่มีหม่องไว้ หม่องไว้ หม่องเว้น ความหก คันเด็กน้อยอยู่นำนี่ หยุดโรงเรียน 4 มื้องานเข้าเลยบัดนี้ ยายนำเก็บของ นี่ก็จะเป็นตะไคร้กับพริก เราก็ใส่ผงนัวลงไปแล้ว เราก็ใส่ปลาร้าไปแล้ว น้ำปลาไปแล้ว ใส่น้ำย่านางเด้อพี่น้อง นี่น้ำย่านางเด้อ แกงฟดป๊อบๆ ขึ้นมาโลด แบบนี้หอม แล้วใส่บักบวบเด้อ ใส่บวบ อย่าลืมเกลือนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือเกลือเด้อ กับข้าวอะไรก็แล้วแต่ต้องเป็นเกลือ ถ้าไม่มีเกลือมันจะไม่แซ่บ นี่ช้อนน่ะแม่ซื้อมาคันนี้น่ะ เอาไว้ซดกินเนี่ยหอม นี่ซื้อมาให้ช้อนน่ะไปกินข้าว ช้อนน่ะ ผักขา ชะอม ให้มันหอม มีรสชาติ เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะหอม หอม หอมขึ้นมา เราก็จะใส่ใบแมงลัก ผักอีตู่ลงไป บ่เกิน 3 นาทีก็ได้กินเนาะพี่น้อง ก็น่าจะสุก เพราะว่าเราลวกไปหนึ่งรอบแล้วเนาะ เราก็จะได้เก็บของพวกนี้ไปไว้ข้างบ้าน ข้าวหอมทำอะไรไม่รู้เต็มบ้านไปหมดแล้ว โอ้
ไปดูในห้องนะ
ยายก็ตามเก็บไปสิ เห็นนิดหน่อยแบบที่นี่เสาร์อาทิตย์ เก็บออกจากข้างก่อน หกซะเหลือเกิน โอ้ แป๊บนึงนะคะ ต้มน้ำไว้เลยนะ น่าจะ 3 นาที เอาไปเก็บไปล้างข้างบ้าน กวาดบ้านก่อน ข้าวหอมทำบ้านรกมาก เก็บมาแล้วก็แกง แกงแล้วก็จะได้กิน จอดละ จอดละ เดี๋ยวเอาออกไปหน้านี่ค่ะ เดี๋ยวจะต่อยทิ้งเกี้ยนทิ้งนั่นเลย โอ้ย แกงใส่บักบวบ ใส่ผักขา ทีนี้เราก็จะใส่ใบแมงลัก กินอยู่บ่แฟงนี่ แกงเห็ดเผิ่งขมกับเผิ่งหวาน เดี๋ยวเราจะชิมน้ำมันนิดนึงว่ามันเป็นยังไง ลำดี ลำพอได้รสชาติ น้ำปลาร้า น้ำยานางเนาะ แต่งตัวบ่ทันสมัย โอ้ย เมื่อยแฮง โดนๆ ไปย่างโคกย่างป่า เมื่อยคักพี่น้อง แต่ว่ากับม่วนมัน ได้เห็ดมาแกงก็เอาละ พอใจ ราคาเมื่อยเนาะ โอ้ มันเน่าหมดแล้วบ่ ได้เก็บมาให้หลายมื้อแล้ว ถ้าเราอยากให้หลานกินข้าว เราก็พาเขาไปหาออกกำลังกายเมื่อยๆ เขาสิกินข้าวกับเฮาได้บาดนี้ ถ้าเราไม่พาเขาออกไปหาเห็ด เขาก็จะไม่อยากกินข้าว เพราะเขาไม่เหนื่อย ถ้าเขาเหนื่อยเขาก็จะกินข้าวแซ่บ นี่คือใบแมงลัก ที่เราจะใส่ในแกงเห็ด ตะไคร้ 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 จะได้หอมๆ เห็ดมันสิออกน้ำเด้อพี่น้อง เห็ดกับบักบวบมันสิออกน้ำไปเองนะ บ่ต้องใส่หลายเด้อ ตะไคร้ ฟดบบบบบบบเลยบาดทีนี้แกงเห็ด เดี๋ยวเราก็จะใส่ใบแมงลักลงไป สักพักหนึ่งเราก็สิปรุงหม้อ แล้วเราสิใส่ประกบตอนสุดท้ายอีกนิดนึงนะ เพื่อให้มันหอมๆ ชื่นใจ อ้าว เสียงอะไรร้องกิ๊กๆ อ่ะ เป็ดเหรอข้าวหอม เป็ดที่ปลายฝนบ่ เป็ดปลายฝนฮ้องบ่ กิ๊กๆ อยู่ เอ้า กบ กบบ่ เอ้า อะไรร้องอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ เป็ดบ่หรือกบ เป็ด เป็ดมันร้อง เอ้า เราไม่ได้ทำอะไรเด้อ แกงหน่อไม้เด้อ โอ้โห สุดยอดเลยทีนี้ เบิ่งทรงแล้วคือสิแซ่บเนาะ เสียงอิหยังฮ้อง หายแล้ว เสียงเป็ด เป็ดมันฮ้อง แซ่บเด้บัดทีนี้ กินกับข้าวเหนียวที่นากับยายกับตาเนาะ โอ้ นก หอมชื่นใจ อร่อยใจจริงๆ ใบแมงลักเสริมนิดนึง ก็พริก อันนี้ผงนัว ฉีกพริกใส่เพราะว่าเราตำแล้วนิดนึง กลัวมันจะเผ็ด น้องข้าวหอมจะกินด้วยไม่ได้ เพราะว่าเราต้มไปแล้วรอบนึงแล้วเนาะ เราต้มไปแล้วรอบนึง มันจะสุกไม่ยากหรอกพี่น้อง เพราะว่าเราต้มไปรอบนึงแล้ว ใบแมงลัก นี่ไง อุ๊ย ออกน้ำแล้วพี่น้อง ออกน้ำแล้ว โอ้โห โอ้โห อีก 2 นาทีก็คือสุกจบ 2 นาทีก็ได้กิน นี่แกงเห็ด แกงเห็ดใส่บวบ พี่น้อง แกงเห็ดใส่บวบ เห็ดเผิ้งหวานกับ นี่ เห็ดเผิ้งหวานกับบวบเนาะ ก็จะแกงรวมกันเลย แล้วก็ใส่ใบแมงลัก ใส่ใบชะอมลงไปนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวจะตัก อุ้ย เนาะ ชนขากล้องข่อย เฮ้ย เนาะ โอ้ย เนาะ อ๋อ ขอบคุณที่รับ